สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว นี่แล้ววันนี้ก็มาพบกับ clan สุดท้ายนะคะ จากชุด GBT 01นะคะ คือกล่องนี้เลย GBT 01-2 อีก clan หนึ่งที่เราจะมารีวิวกันคือ โนวา แกปเปอร์ ว้าวคราวที่แล้วแอร์รีวิวครั้งนี้โลบกันไปแล้วเนาะคราวนี้สาวกของโนวาแกปเปอร์นี้ เอาใจสาวกโนวาแกปเปอร์บ้างนะคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าโนวาแกปเปอร์เนี่ยมันมีอะไรเจ๋งๆให้เพื่อนๆไปเล่นได้บ้างนะคะ มาดูที่ใบแรกเลย ตัวนี้ เป็นแม่ทัพตัวใหม่ของโนวาแกปเปอร์นะคะเมเทโอไคเซอร์วิกโตพลาสมาว้าว แค่รูปก็สวยแล้วนะคะ เป็นรูปหน้ากล่องตัวนี้เลย สุดยอด สวยงามอลังการนะคะ แต่ความสามารถก็สุดเท่สุดเก่งเหมือนกัน มาดูเลย ความสามารถใบนี้เนาะ ก็คือเกิดขึ้นเมื่อเป็น vanguard สามารถ counter blast 2แล้วก็เลือกการ์ดที่มีชื่อ ไอเมเทโอไคเซอร์ก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ จากช่อง G Zone ของเรา1ใบ แล้วก็หงายหน้าตัวนั้นนะคะ ก็คือหงายหน้าไอตัวเนี้ยใน G Zone ของเรา แล้วก็ counter blast 2ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบนช่อง G Zone ของเรา มี2ใบหรือมากกว่า ตัวเนี้ยจะได้ drive check -1และได้ความสามารถ auto เลือกทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost แล้วก็ stand unit นี้ได้นะคะ โอ้ในความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง โอ้หมายความว่าตัวเนี้ยสามารถตีได้2ครั้งเลยทีเดียว โดยแต่ละครั้งก็คือ drive check ได้-1ก็คือ drive check ครั้งละ2แต่2ครั้งก็ได้4เลยเนาะ โอ้สุดยอดเลย ตีได้ต้อง2ครั้งแน่ แถมแบบความเงื่อนไขก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ แค่โจมตี vanguard เอง ซึ่งปกติเราก็โจมตี vanguard กันอยู่แล้วเนาะทิ้งการ์ดอะไรก็ได้2ใบ โอ้เป็นตัวที่สุดยอดสุดเก่งของโนวาแกปเปอร์เลย ตัวนี้วิกโตพลาสมานะคะ ไปต่อมาชแดน ตัวนี้เลยเมเทโอไคเซอร์วิกเทน นี่ตัวนี้บอกว่าเมื่อเป็น vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สำเร็จนะคะ สามารถ stand rear guard ของคุณ1ใบ และ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 โอ้ตัวนี้เป็นตัว support เพื่อนเนาะ เมื่อกี้ยืนเอง ตอนนี้ให้เพื่อนยืนบ้าง และพลังบวก 5,000 ถ้าโจมตี vanguard สำเร็จเนาะ ต่อมาตัวนี้เป็นเกรด3กันบ้าง ตัวนี้ก็สุดเก่งของ deck โนวาแกปเปอร์เลยกับ Extreme Battler Victor มีความสามารถเมื่อเป็น vanguard auto GB2 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ แล้วก็เลือก stand rear guard ของคุณ1ใบ แล้วก็ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 โอ้โห ง่ายมากนะคะ แค่มี GB2 แล้วโจมตี vanguard ตัวนี้ก็โจมตีด้วยพลังยืนพื้น 16,000 แล้ว แถม stand rear guard ของเรา1ใบแล้วบวกพลังให้เขาได้อีก โอ้เป็นตัวที่แบบทำให้สามารถ rear guard ของเราสามารถโจมตีได้หลายครั้งเลย และอีกความสามารถหนึ่งนะคะ เมื่อเป็น vanguard เหมือนกัน ใน turn ของเราเมื่อมี G Unit ทำการ stride เลือก vanguard ของเราได้รับความสามารถ auto Counter Blast 1เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่าย cost นะคะแล้วก็เลือก stand rear guard ของเรา1ใบ และ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn นะคะ สามารถใช้ได้ turn ละครั้ง นี่เลยตัวนี้นะคะ ก็ถือเป็นแม่ทัพอีกใบหนึ่งของ deck เลยทำให้แบบโนวาแกปเปอร์สามารถโจมตีได้หลายครั้งมากเลยนะคะ โอเค ต่อมา ตัวนี้เลย Extreme Leader มูซาชิโอ้มูซาชิ ชื่อเหมือนในการ์ตูนโปเกมอนเลยเนาะมูซาชิมีความสามารถ act นะคะ เมื่อเป็น vanguard และมี GB1 สามารถ Counter Blast 2เลือก rear guard ของเรา1ใบ ได้รับพลังบวก 2,000 จนจบ turn เลือก retire rear guard ของคู่แข่ง1ใบที่มีพลังน้อยกว่าหรือเท่ากับ unit นั้น โอ้ เป็นการ retire ที่ง่ายมากเลยนะคะ แค่แบบบวกพลัง 2,000 ให้เรา แล้วก็เลือก retire rear guard ของคู่แข่งที่แบบพลังน้อยกว่าตัวนั้นอ่ะ ซึ่งแบบโหง่ายมากเลยเป็นการ retire ของการ์ดโนวาแกปเปอร์นะคะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเป็นความสามารถ auto เนาะ สามารถ soul blast 1เมื่อ unit นี้ลงช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost แล้วก็เลือกการ์ดบนมือเรา1ใบ call ลงช่อง rear guard และ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 โอ้หมายความว่าถ้าเกิดเราต่อยอด combo จากความสามารถแรกนะคะ ก็คือเมื่อลง vanguard ใช่ไหมคะ เราสามารถ soul blast 1แล้วก็ call rear guard 1ใบ พลังบวก 5,000 และใช้ความสามารถที่1นะ บวกพลัง 2,000 ให้ตัวนั้นอีก เท่ากับตัวนั้นพลังบวก 7,000 เท่ากับตอนเนี้ยทำลายตัวไหนก็ได้เลยนะคะเนี่ย ว้าว กับโนวาแกปเปอร์สุดยอดเลย ต่อมาตัวนี้เลยโนวาแกปเปอร์อีกใบนะคะ Muscle Sheet นี่ตัวนี้ความสามารถเป็น vanguard นะคะ มีความสามารถ GB 1 Counter Blast 2 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost เลือก stand rear guard ของคุณไม่เกิน 2 ใบ และ unit ที่เลือกนั้นทั้งหมด บวกพลัง 2,000 จนจบ turn โอ้ stand ได้ถึง 2 ใบเลยทีเดียว ง่ายมากๆเลยสุดยอดเลย และมีอีกความสามารถหนึ่งนะคะเมื่อลงช่อง vanguard นะคะ สามารถ counter blast 1และ soul blast 1นะคะ เลือก rear guard ของเรา1ใบ ที่มีเกรด1หรือต่ำกว่านะคะ แล้วก็เลือก retire rear guard ของคู่แข่งที่มีพลังต่ำกว่า rear guard ของเราใบนั้น โอเคก็ใบนี้เลย ต่อมาเป็นเกรด2บ้างนะคะ กับตัวนี้ Extreme Battler Can Beam ตัวนี้ก็ง่ายนิดเดียวคือเกรด2พลัง 10,000 สุดยอดเลย ต่อมาตัวนี้ Starlight Hedgehog นะคะ ตัวนี้เมื่อ unit ลงช่อง vanguard หรือ rear guard เลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับความสามารถ auto เมื่อเป็น rear guard เมื่อ unit นี้ stand จากความสามารถของคุณ จั่วการ์ดหนึ่งใบหงาย damage zone หนึ่งใบ ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง โอ้อันนี้เป็นตัว support อีกตัวหนึ่งเนาะเสกให้เพื่อนถ้าเพื่อนได้ stand จะได้ทั้งจั่วการ์ดทั้งหงาย damage zone เลย ว้าวตัว support ที่สุดยอดเลยนะคะ ต่อมา White Hank นี่ตัวนี้บอกว่าเมื่อเป็น rear guard มีความสามารถ GB 1นะคะ สามารถ counter blast 1เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็เลือก stand rear guard ใบอื่นของคุณ และ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn สามารถใช้ได้ turn ละครั้งนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ สามารถ stand เพื่อนเป็น rear guard ที่สามารถ stand เพื่อนได้ด้วย สุดยอดเลย ต่อมาตัวนี้ Extreme Battler Gun Shock ตัวนี้เลย มีความสามารถเมื่อเป็น rear guard GB1 นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard บวกพลัง 3,000 ว้าว โจมตี vanguard ด้วยพลัง 12,000 แบบง่ายๆเลย ต่อมาตัวนี้มาซูล่าโอไลเซอร์นี่นี้เป็นสายไลเซอร์นะคะเมื่อเป็น rear guard เมื่อ unit นี้ stand จากความสามารถของการ์ดเรา ถ้า vanguard มีคำว่า Raiser เลือก rear guard ใบอื่นของเราในแถวตั้งเดียวกับตัวนี้และ stand ใบนั้น ว้าวนี้ก็ง่ายมากก็คือถ้าตัวนี้ stand ก็ stand ตัว boost ด้วยทำให้โจมตีได้แบบพลังเยอะเลย ต่อมา ตัวนี้ Extreme Battler Sasanda นะคะ เมื่อเป็น rear guard GB1 เมื่อ unit นี้ stand จากความสามารถของการ์ดเรา พลังบวก 5,000 ว้าว อันนี้ไม่ต้องพึ่งตัว boost เนาะ พลังบวก 5,000 ด้วยตัวเองเลย เป็นโจมตี 14,000 เลยทีเดียว ต่อมาเป็นเกรด1กันบ้างนะคะ กับ Extreme Battler Candle นะคะ ก็ง่ายๆเลย พลัง 8,000 ต่อมา Aura Baller เมื่อเป็น rear guard GB1 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard บวกพลัง 3,000 ว้าว เป็นตี 10,000 แบบง่ายๆเลยนะคะ แค่มี GB1 เท่านั้นเอง ต่อมา นี่เป็น Perfect Guard นั่นเองนะคะ Lady Cyclone เป็น Perfect Guard ก็คล้ายๆกับ clan อื่นเนาะที่สามารถหงาย Damage Zone ได้ ก็คือเมื่อไล่เป็น Perfect Guard เนาะแล้วมีการ์ดใบเนี้ยอยู่ใน Drop Zone ก็สามารถหงาย Damage Zone ได้แบบง่ายๆเลย ต่อมา Final Lens นะคะ มีความสามารถเมื่อเป็น rear guard เหมือนกัน แล้วมี GB1 เมื่อ unit ใบอื่นของคุณในแถวตั้งเดียวกับตัวนี้ stand ขึ้นมาจากความสามารถของการ์ดเรา โห unit นั้นได้รับพลังบวก 4,000 ว้าว คือถ้าตัวนี้ ตัวหน้าของตัวเนี้ย หรือตัวหน้าของตัวนี้เนาะ อันนี้เวลาเอาไป boost ใช่ป่ะ แล้วตัวหน้ามัน stand อีกครั้งหนึ่ง ตัวนั้นจะได้พลังบวก 4,000 เลย ว้าว ถึงแม้ boost ไม่ได้ก็ support บวก 4,000 ให้เพื่อนได้นะคะ ต่อมาเป็นความสามารถทิ้ง stride เหมือนกัน ก็คือสามารถทิ้งใบนี้ ในการ stride ได้เลยนะคะ เพียงใบเดียว เพราะตัวนี้จะถือเป็นเกรด3นะคะ แล้วก็มีความสามารถเมื่อไล่ลงเนี้ยลงช่อง rear guard นะ เราสามารถแสดงการ์ดเกรด3บนมือ1ใบ แล้วก็ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Victor ที่เป็นเกรด3ขึ้นมือนะคะ แล้วก็ทิ้งการ์ด1ใบอะไรก็ได้ นี่ตัวนี้เลย Extreme Battler Arasid นะคะ ต่อมา คาตานะไลเซอร์ อันนี้เป็นสายไลเซอร์อีกใบหนึ่งนะคะ เมื่อเป็น rear guard ใน turn ของเรา unit ใบอื่นของเราทั้งหมดที่มีคำว่าใบไลเซอร์ในชื่อการ์ด ที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ได้รับความสามารถ auto Counter Blast 2เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ สามารถ จ่ายค่า cost และจั่วการ์ด1ใบ ว้าว ก็คือ สามารถเอาไป support เพื่อนถ้าเกิดเพื่อนตีฮิตนะ สามารถ counter blast 2แล้วจ่าย สามารถ counter blast 2แล้วจั่วการ์ดได้เลย ง่ายๆเลย1ใบ ต่อมา อันนี้เป็นเสริมสายสัตว์เทวะนะคะ กับสัตว์เทวะ Frog Master นี่ความสามารถ Continue เหมือนกัน ความสามารถ Limit Break 4ของคุณสามารถทำงานได้ แม้จะมี Damage Zone 3 ใบหรือน้อยกว่า โอ้ เป็นการเสก Damage Zone ง่ายๆเลย ต่อมาเป็นเกรดศูนย์บ้างนะคะ กับตัวนี้ตัวเริ่มตัวใหม่ Extreme Battler ฮาจิมาวมีความสามารถผู้เริ่มต้นเหมือนกันนะคะ ก็คือเมื่อถูก ride สามารถ call ลงช่อง rear guard ได้ แล้วก็ความสามารถ act เนาะเมื่อเป็น rear guard เลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นบวกพลัง 3,000 โอ้โห บวกพลังง่ายๆเลย แค่นำอันนี้เข้าสู่ soul เท่านั้นเองต่อมา Extreme Battler Sunbala เป็น Critical Trigger นั่นเอง ต่อมา Lingle Eye นี่เป็น Heal Trigger นะคะ ต่อมา Drone Baron อันนี้เป็น Draw Trigger ต่อมา อันนี้ Energy Girl นะฮะ Energy Girl เพิ่มพลังนะคะ นี่เป็น Stand Trigger ทำให้มีพลังลุกขึ้นมายืนอีกครั้งหนึ่งเลย แถมมีความสามารถด้วยเนาะ เมื่อเป็น rear guard และมี GB 1 นะคะ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ทำการ boost เลือก rear guard ของใบอื่นของเรา1ใบ สามารถ stand unit นั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ความสามารถเนี้ยจะนำตัวเนี้ยเข้ากองการนะคะ อ๋อ ก็คือเมื่อไปเอาไป boost ใครเนาะ แล้วจบการต่อสู้ปุ๊บ สามารถ stand rear guard 1ใบ โห ง่ายๆเลย แล้วเอาตัวนี้เข้า soul เอ้ย เข้ากองการ์ดนะคะ ต่อมา ตัวนี้ ว้าว แยกล่างแยกเงา เกโซลาส เป็น stand trigger แบบง่ายๆเลย และใบสุดท้าย Extreme Battler Run Ball เป็นตัวเริ่มต้นนะคะความสามารถผู้เริ่มต้นเหมือนกัน เมื่อถูก ride สามารถ call ลงช่อง rear guard ได้เลย แล้วก็เมื่อเป็น rear guard นะคะ มี GB 1 unit ใบอื่นของคุณในแถวตั้งเดียวกับตัวนี้ stand อ๋อ โอเค ก็คือถ้าเกิดตัวหน้ามัน stand ตัวนี้ก็จะ stand ด้วย โอ้ง่ายไหมคะ เอ้ย ไม่จำเป็นต้องตัวหน้านะ ถ้าตัวหลังก็คือตัวที่อยู่แถวตั้งเดียวกับตัวเนี้ย เมื่อตัวนั้น stand ตัวนี้ก็ stand ด้วย มา boost ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเอาไปโจมตีก็ได้นะคะ ว้าว สุดเท่เลย แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว โนวา แกปเปอร์ จากชุด GBT 01-2 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างทั้งหมด 25 ใบเลย เก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ กับก็ชุดนี้จะเล่นเน้นสายนี้เนาะ Extreme Battler ว้าว เก่งๆทั้งนั้นเลย สามารถโจมตีสามารถ stand ได้หลายๆครั้งแถมแบบพลังเยอะมากเลยนะคะ กับสายนี้ เพื่อนๆที่เล่น Nova Grapper นะ ก็สามารถสั่งซื้อตัวนี้ได้แล้วไปเสริม deck ของเราได้เลยนะคะ โดยจะซื้อเป็นทั้งกล่องได้ทั้ง Nova และคางเงโร่ก็ได้ หรือว่าจะซื้อแค่ Nova อย่างเดียวทางร้านเราก็มีบริการขายให้นะคะ โดยทางร้านเราเนี่ยก็จะแกะจากกล่องเนี่ยค่ะ แล้วแยกเฉพาะโนวาอย่างละ4ใบเลยไปให้เพื่อนๆสามารถใช้ได้เลยนะคะ โดยราคาเนี่ยก็จะถูกกว่าซื้อ4กล่องเนาะ ก็สั่งซื้อได้เลยที่เพจ Vanguard Card Shop นะคะ พิมพ์ Vanguard เว้นวรรคการ์ดเว้นวรรคช็อปลงใน Facebook นะคะ แล้วก็เข้าไปติดตามเพจเราได้เลย ก็กดไลค์แล้วก็ติดตามข่าวติดตามสินค้าใหม่ๆในเพจได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ทางร้านเราทำขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือเทพช็อป เป็น vgcardshop.thepshop.com นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลย ในนั้นก็จะคล้ายๆกับแคตตาล็อกสินค้าเนาะ ก็จะดูได้ง่ายๆว่าสินค้าของร้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็เข้าไปดูแล้วก็สั่งซื้อเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลย โอเค แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบการรีวิวของแอร์นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ติดตามผลงานการรีวิวการ์ดในชุดถัดๆไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการ์ด BT01 ทั้ง 2 แบบนะคะ ทั้ง 01-1 และ 01-2 ทุก clan เลย โอเค งั้นแอร์วันนี้แอร์ก็ประมาณนี้เนาะ เท่านี้และหมดเวลาของแอร์แล้ว ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อน ไว้พบกันใหม่กับการรีวิวการ์ดในชุดถัดๆไปนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากมีข้อเสนอแนะเนาะ อยากให้แอร์ทำคลิปแบบไหนแบบไหนเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาเสนอแนะกันได้เลยนะคะ ก็ถ้าคอมเมนต์ไหนน่าสนใจแอร์ก็จะทำให้เพื่อนๆดูได้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่กับการรีวิวการ์ดชุดหน้า หรือการทำคลิปต่อๆไป จะเป็นอะไรนั้นรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้แอร์ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย